ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริงๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราไปจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาแล้วออกสู่ถนนแล้วเริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับความพิเศษของยานยนต์ที่ไม่ได้เป็นเพียงรถ แต่เป็นบ้านที่เคลื่อนที่ได้อย่างแท้จริงกับ Volvo Motorhome รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ล้ำสมัย ฟังก์ชันที่ครบครันและความสะดวกสบายที่เหนือกว่ารถบ้านทั่วไป เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Volvo Motorhome 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสแกนดิเนเวียนที่เน้นความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ในรายละเอียด ด้านหน้ามีการออกแบบไฟ LED แบบ Thor Hammer Signature ที่เป็นสัญลักษณ์เฉพาะของ Volvo ผสานเข้ากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและภูมิฐาน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูพลิ้วไหวเหมือนการเคลื่อนไหวของสายน้ำ ทำให้ไม่รู้สึกเทอะทะแม้จะเป็นรถบ้านขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วดีไซน์พิเศษช่วยเพิ่มมิติความหรูหราและมั่นคง ขณะเดียวกันยังคงความสามารถในการขับขี่ได้อย่างราบรื่นแม้บนถนนที่ยากลำบาก ด้านหลังของรถถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง ทั้งระบบไฟท้าย LED ที่ต่อเนื่องและให้ความปลอดภัยสูง รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถจุอุปกรณ์ท่องเที่ยวหรือจักรยานได้สบาย ตัวรถใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ในรถมอเตอร์โฮมที่ไม่ค่อยมีใครทำมาก่อน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและอบอุ่นในสไตล์สแกนดิเนเวียนอย่างแท้จริง วัสดุที่ใช้เน้นความเป็นธรรมชาติ เช่นไม้แท้เบาะหนังแท้ที่ผ่านการฟอกแบบรักโลก และผ้ารีไซเคิลคุณภาพสูงจากนอร์ดิก ภายในกว้างขวางและจัดสรรพื้นที่ได้อย่างชาญฉลาด โซนห้องนั่งเล่นมาพร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนได้ในไม่กี่วินาที พร้อมหน้าต่างบานกว้างรอบทิศที่เปิดรับวิวธรรมชาติได้เต็มตา ห้องครัวถูกออกแบบให้ทันสมัยและครบครัน มีทั้งเตาไฟฟ้าแบบ induction เตาอบเครื่องล้างจานและตู้เย็นขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบประหยัดพลังงานของ Volvo นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนที่ทำให้คุณสามารถปรับอุณหภูมิ แสงไฟหรือแม้แต่ตรวจสอบสต็อกอาหารภายในตู้เย็นได้ทันที ห้องน้ำภายในรถมีทั้งฝักบัวแรงดันสูง อ่างล้างหน้าและสุขภัณฑ์ที่ใช้ระบบกรองน้ำอัจฉริยะทำให้การใช้ชีวิตบนถนนไม่ต่างอะไรจากการอยู่บ้าน ส่วนห้องนอนหลักถูกจัดไว้อย่างเป็นสัดส่วน เตียงคิงไซส์พร้อมระบบปรับระดับ รองรับการนอนที่สบายไม่ว่ารถจะหยุดนิ่งหรือกำลังเคลื่อนที่ ระบบแสงไฟภายในสามารถปรับโทนสีได้หลายระดับ เพื่อสร้างบรรยากาศทั้งการพักผ่อนและการทำงาน โต๊ะทำงานขนาดกระทัดรัดพร้อมพอร์ตชาร์จครบครันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงานแบบ mobile มาดูกันที่สมรรถนะ Volvo Motorhome 2026 ใช้พลังงานจากระบบไฮบริดปลั๊กอินรุ่นใหม่ที่รวมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า 420 แรงม้าสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 7 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถบ้านขนาดใหญ่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ทำงานร่วมกับช่วงล่างถุงลมอัจฉริยะที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่ทั้งบนทางเรียบและทางวิบากเป็นไปอย่างมั่นคงและนุ่มนวล แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ให้ระยะทางการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ประมาณ 200 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางระยะสั้นโดยไม่ปล่อยมลพิษ และเมื่อรวมกับถังน้ำมันจะสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร ต่อการชาร์จและเติมเต็มหนึ่งครั้ง ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามมาตรฐาน Volvo ไม่ว่าจะเป็น Pilot Assist ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบเบรกอัตโนมัติที่ตอบสนองได้รวดเร็ว สุดท้ายมาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Volvo Motorhome 2026 มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 9.5 ล้านบาทในตลาดยุโรป และคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 10-11 ล้านบาทเมื่อเข้ามาจำหน่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราคานี้อาจดูสูงแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดหรูเทคโนโลยีล้ำสมัยความสะดวกสบายเต็มรูปแบบและความปลอดภัยระดับสูงมันถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับใครที่มองหารถบ้านที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางและการใช้ชีวิต นี่คือ Volvo Motorhome 2026 รถที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะแต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่รวมเอาความหรูหรา ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว สำหรับใครที่รักการเดินทางรักอิสระ และอยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ บนถนนคันนี้ คือคำตอบที่ใช่แน่นอน